ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนนะครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับ ทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่ในการเก็บหุ้นไทยของผมนะครับใน อี พี ที่ สิบสาม แล้วทุกคนนะฮะประจำเดือนของ พฤศจิกายนนะครับ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วทุกคนนะฮะก็จะเป็นการแบบ ดี ซี เอ รายเดือนนะ ก็คือผมจะเติมเงินทุกเดือนเท่าๆกันนะทุกคน แต่ว่าตัวของปันผลที่ผมได้เนี่ย ผมจะเอาเข้าไปซื้อเพิ่มเลยนะ คือผมจะพยายามไม่ใช้เลย ถ้าเกิดไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะ ก็คือบอกว่า อยากจะ reinvest ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าเกิดมีเหตุต้องหมุนบ้างอาจจะมีบ้างทุกคน แต่ว่าจะพยายามไม่ทำแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นภาพรวม Port ของผมทุกคนนะฮะ คือจริงๆมันก็ยังเยอะอยู่นะ ถึงแม้ผมจะเริ่มมีการคัดออกคัดแบบไปบางตัวแล้วนะครับ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าเยอะอยู่นั่นแหละทุกคนนะฮะ ก็ภาพรวมประมาณนี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันทุกคนนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเรียกว่าประเภทหุ้นของผมแล้วกันทุกคนว่าผมถืออะไรอยู่บ้างทุกคนนะฮะ ก็เริ่มจากซ้ายบนทุกคนนะครับ ไอ ซี ที นะครับตัวของ เอ เอส Advance คืออันนี้คือไม่ปล่อยทุกคน เรียกว่าบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบ ราคาแข็งมากๆเลยนะ ไม่ลงเลยคือแบบจะหาจังหวะเก็บไม่รู้จะเก็บเมื่อไหร่เหมือนกันทุกคนนะก็เลยเรียกว่ายังค้างๆไปก่อนแล้วกันทุกคนนะครับ ต่อมาตัวของ property นะครับ กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ทุกคนนะฮะตอนนี้เหลือแค่ สาม ตัวแล้วทุกคนจะมีตัว Land House นะครับ ตัวของ วาเนอะแล้วก็จะมีตัวของ Asian Property นะครับทุกคนก็อย่างที่รู้กันไปนะครับ ว่าช่วงนี้อสังหาเองก็ เงียบๆนะ เอาจริงค่อนข้างเงียบละกัน คือเรียกว่าข่าวในการซื้อบ้านในการโอนบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็นช่วงที่อสังหาอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะ กับบางตัวที่เรียกว่าเป็นแบบหุ้น top tier สมัยก่อนเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ราคาลงมาเยอะแล้วทุกคนก็ลอง พิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นเป็นแบบ ความเสี่ยงหรือโอกาสนะลองดูทุกคนนะอ่ะต่อมาตัวของ Health นะครับ เรียกว่านี้ก็คือผมเปลี่ยนตัวไปแล้วทุกคนถ้าเกิดใครที่ดูตัวของการจัดหุ้นด้วย เอ ไอ ของผมนะ คือผมเปลี่ยนไปแล้วทุกคนจากตัวของ อาร์ เจ เอช เป็น บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เพราะผมมองว่าเรื่องของความแข็งแกร่ง Market Cap เนี่ยเขาแบบเป็นเบอร์หนึ่งอะนะแล้วก็มีเครือข่ายที่ค่อนข้างเยอะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ผมน่าจะฝากฝังไปได้อีกยาวๆแล้วกัน ก็คือเรียกว่าแบบ เชื่อว่าแบบเขาแข็งแกร่งพออ่ะที่จะอยู่ยาวๆทุกคนนะแล้วก็ปัจจุบันนี้ผมมองว่าราคาก็ไม่ได้โอเวอร์เหมือนสมัยก่อนละกันแต่เป็นความเห็นส่วนตัวทุกคนไม่ต้องเชื่อผมนะครับนะฮะอ่ะต่อมาตัวของพลังงานนะครับพลังงานก็จะมีตัวของปตทกรุ๊ปนะคือตัวใหญ่นะอันนี้ก็คือเรียกว่าผมผมรอซื้อเพิ่มอยู่นะแต่ราคาแบบมันมันแกว่งแคบมากนะครับก็ยังไม่ได้ของเหมือนกันนะฮะต่อมาตัวของ โอ อาร์ นะครับบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่คาดหวังลำบากแล้วกันทุกคน นะเป็นตัวที่ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะเอายังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าจากตัวของผลประกอบการนะครับถึงแม้จะมีการแบบดีขึ้นเทียบจากงวดก่อนแล้วกันนะแต่ว่าในแง่ของการลงทุนหลายๆตัวของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยแบบประสบความสำเร็จแล้วกันทุกคนทำให้ตัวหุ้นลูกเขาเนี่ยมันเลยแบบมันมันเหนื่อยแล้วกันนะฮะอ่ะต่อมาตัวของพี่เทพนะครับ พี ที อี พี หรือว่าสผ.ก็คือเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเลียมเนะก็บอกเลยว่าในกลุ่ม Energy สาม ตัวนี้นะครับขาดทุนทุกตัวนะครับเรียกว่าประทับใจฮะ <laughs> ขาดทุนทุกตัวนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วกันว่าจะเก็บเพิ่มหรือเปล่านะฮะอ่ะต่อมาตัวของแบงค์นะครับแบงค์ก็จะมีตัวของ เอส ซี บี เอ็กซ์ กรุงไทยแล้วก็ Tisco นะครับกลุ่มแบงค์นะครับสามตัวนี้กำไรทุกตัวนะฮะเขียวหมดชื่นใจนะครับก็เดี๋ยวจะมีการจ่ายปันผล เพิ่มเติมของตัวกรุงไทยทุกคนที่หุ้นละ ศูนย์จุดสี่สาม บาทนะครับผมก็ได้มาแปดสิบหกบาทเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าบอกกันเลยว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยนะที่กรุงไทยเขามีการจ่ายสองรอบนะครับโดยปกติจ่ายแค่หนึ่งรอบนะปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เห็นว่ามีการจ่ายไปเป็นสองงวดแล้วเดี๋ยวก็เราดูต่อไปแล้วกันก็คือตอนนี้คือราคาแบบสูงมากแข็งมากทุกคนฮะ ต่อมาตัวของ Finance นะครับมีแค่ตัวเดียวคือตัวของบัตรเครดิตกรุงไทยนี่หรือบัตรนี่แหละ เค ดี ซี ที่ทุกคนรู้กันนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่พอมีข่าวช่วงของการ force sell ราคาลงมาเยอะผมก็ไปซื้อของช่วงนั้นแหละนะครับแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ซื้อเพิ่มนะ ก็รอดูอยู่นะครับอ่ะ ต่อมาตัวของ Commerce นะครับก็จะมีตัวของ Home Pro คอม เซเว่น นะซึ่งราคามันลงมาเยอะทั้งคู่นะครับก็ ลองดูแล้วกันทุกคนแต่ผมค่อนข้างชื่นชอบเป็นธุรกิจอยู่แล้วผมก็เลยอาจจะมีการเก็บเพิ่มบ้างนะฮะทุกคนอ่ะต่อมาตัวของ Paper นะครับก็ยังถือ ยู ดี พี อยู่ถึงแม้ราคาจะไม่กระดิกเลยมานานแล้วก็เถอะทุกคนนะแต่ว่าด้วยตัวเลขการเงินเนี่ยผมมองว่าผมรับได้อยู่นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยว รอดูอาจจะมีการซื้อเพิ่มไปด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะสุดท้ายกลุ่มฟู้ดอาหารนะครับก็จะถือเหมือนเดิมเลยโอสถสภากับ เอ็ม เค นะครับก็คือเรียกว่าหุ้น เอ็ม เค เนี่ยมัน ลงมาเยอะนะเทียบกับสมัยก่อนคือเรียกว่าจากสามสิบกว่าบาทเหลือแค่ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบกว่าต้องบอกก่อนว่าหนึ่งก็คือเรื่องของงบการเงินที่อาจจะผิดหวังแต่ผมไม่แปลกใจนะเอาจริงผมไม่ได้แปลกใจเลยนะเพราะว่าการทำบุฟเฟ่ต์มันกำไรน้อยอยู่แล้วนะไม่เหมือน à la carte หรอกคือกำไรมันมันน้อยอ่ะเอางี้แต่ว่าข้อดีของมันก็คือการแบบ ทำให้สาขามันดูไม่ว่างอ่ะเอางี้มันดูไม่เหงาทุกคนนะผมเชื่อว่า พี่ๆบางท่านหรือเราไปห้างแบบอาจจะไม่ต้องใหญ่มากพวกโลตัสอะไรพวกนี้เนอะไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยบางที เอ็ม เค ในสมัยก่อนอ่ะคนกินไม่เยอะเลยนะครับเอาจริงถ้าเกิดดูสังเกตดีนะคนกินจะเป็นกลุ่มแบบครอบครัวแบบไม่กี่โต๊ะอ่ะอืมหรือต่อให้จะเต็มบ้างก็คือต้องวันหยุดคือโอกาสที่จะเห็นแบบ เอ็ม เค ที่ร้านมันแน่นๆคนต้องรอเยอะๆอันเนี้ยมันไม่ได้เห็นง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะสมัยก่อนคือต้องรอคิวนะทุกวันนี้ก็คือแบบถ้าเป็นสาขาไกลๆแบบพวกเนี้ยคือแบบ ไม่มีคนเลยครับน้อยมากเต็มที่ก็แบบไม่เกินไม่เกินครึ่งอ่ะสุดๆเลย นะครับแต่ว่าการมาของตัวบุฟเฟ่เขาอ่ะมันทำให้ตัวของของเรียกอะไรเหมือนบรรยากาศร้านมันดูแบบมันดูมีคนตลอดเวลานะผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งทำให้ร้านมันดูแบบมันดูน่าเข้าอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันเป็นเป็น feeling ส่วนตัวนะทุกคนนี่ส่วนตัวนะนะฮะแต่ก็พอช่วงของการประกาศงบที่มันไม่สวยแล้วกันนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออีกเรื่องของแบบการที่เซ็นทรัลใช่ไหมเขาซื้อลัคกี้สุกี้ทำให้รู้เลยว่าตอนนี้เจ้าใหญ่อะครับ มาเล่นในตลาดของแบบเนี่ยสุกี้ราคาแบบไม่แพงอ่ะกันเยอะมากเลยนะ เพราะว่าตัวของ เจมาร์ท ป่ะที่ก็ซื้อตีน้อยใช่ไหมถือหุ้นตีน้อยนะครับตัวของอ่าเซ็นทรัลก็ซื้อสุลัคกี้ใช่ไหม เอ็ม เค เองก็ลงมาเล่นแบรนด์แบรนด์ชื่ออะไรนะโบนัสสุกี้ใช่ไหมคือเรียกว่าตอนนี้คือนัวมากในราคาของแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบตัวสุกี้ราคาสองร้อยกว่าบาทอ่ะเออมันเป็นตลาดที่ตอนนี้มันแบบ ฝุ่นตลบมากนะครับก็สู้กันต่อไปทุกคนนะ ผู้บริโภคเราก็ได้ไปนะฮะอ่ะไปดูต่อตัวนี้จะเป็นแผน ดี ซี เอ ของผมทุกคนนะครับอย่างที่บอกไปว่าผมจะซื้อทุกเดือนเนอะนะฮะก็คือตอนนี้เดือนสิบเอ็ดแล้วนะฮะผมก็จะมีการเอาปันผลนะได้มาประมาณสักเนี่ย สี่พันห้าร้อย นะผมก็มีการจ่ายจนเต็มหมดเลยนะก็คือหรือว่ามีการผ่อนเข้าทีละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ก็ปัจจุบันนี้ก็เก็บไปอีกแล้วนะครับผมโอนไปละ สี่พันห้าร้อย ในเดือนนี้ที่เราซื้อเพิ่มนะครับมาดู Port โดยรวมกันก่อนทุกคนนะครับเรียกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปบ้างนะครับแล้วก็บางตัวอาจจะแบบราคาก็แบบอึ้งเหมือนกัน <laughs> อึ้งอยู่นะฮะทุกคนนี่ก็คือเรียกว่าเป็นช่วงที่หนึ่งเดือนเป๊ะเลยใช่ป่ะอ่ะลองไล่ดูก็ได้นะครับตัวของ Advance ใช่ไหมถ้าคุณเห็นดูคือราคาแบบ Advance แข็งมากนะครับจากสามศูนย์แปด สามศูนย์เก้าเห็นปะราคาแทบ ไม่ไปไหนเลยนะฮะตัวของ เอ พี แปดจุดเจ็ด หรือ แปดจุดหก นะครับอันนี้มีการปรับบ้างแต่ไม่เยอะนะฮะอ่ะตัวของ บี ดี เอ็ม เอส ผมได้มาประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ผมมองว่าราคาเนี้ยต่ำยี่สิบผม happy แหละไม่เป็นไรต่อให้ลงเดี๋ยวผมเก็บเพิ่มเอานะครับตัวตัวของ คอมเซเว่น นะครับ คอมเซเว่น ก็จากเดิมยี่สิบหกเหลืออยู่ยี่สิบสองทุกคนนะฮะเรียกว่าช่วงนี้มีข่าวแบบ ไม่ค่อยดีเลยคือยิ่งเมื่อวานมีการที่จะซื้ออะไร M บริษัท เอ็ม วี พี มั้งใช่ไหมทำให้ราคาหุ้นแบบ drop เลยแต่พอออกข่าวว่าไม่ซื้อและหนี <laughs> ไม่ซื้อแล้วนะฮะก็ทำให้ตัวของราคาหุ้นมัน ขึ้นมาเล็กน้อยทุกคนนะตัวตัวของ Home Pro นะครับก็จะ หกจุดเก้า นะเหลือ หกจุดสี่ แต่ต้องบอกว่าตัว Home Pro เนี่ยขึ้นมาประมาณนึงแล้วนะจากเดิมมันอยู่แค่ห้ากว่าเองทุกคนนะอาจจะขึ้นมาเพราะหนึ่งคือเรื่องของน้ำท่วมแล้วกันนะครับอ่ะ ต่อมาตัวของ เค ดี บี นะครับ เค ดี บี แข็งมากอยู่แล้วเพราะว่า อย่างที่แจ้งไปว่าเขาเพิ่งปันผลมาอีกรอบนึงอ่ะทำให้ตัวของราคาแบบไม่ไม่ต้องห่วงทุกคนแข็งโป๊กอ่ะไม่ลงไม่ให้เก็บง่ายๆหรอกนะฮะต่อมาตัวของ เค ดี ซี นะครับจาก ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด จุดสองห้า ก็ ลงมาประมาณนึงเลยนะของผมนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ก็รอโอกาสเก็บเพิ่มไปนะครับต่อมาตัวของลูกรักที่สุดแล้วทุกคนแลนด์เฮาส์นะครับเรียกว่าผมก็พยายามที่จะถัวต้นทุนมันลงมาเนอะแต่ว่าราคานี้ก็ลงแบบไม่ปานีผมเลยทุกคน เห็นปะจากเดือนก่อนคือแบบต้นทุนผมคือ เจ็ดจุดหนึ่ง บาทใช่ไหมตัวราคาอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ ก็ก็ก็ลบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเดือนนี้นะครับผมอุตส่าห์แบบไปเก็บเพิ่มนะต้นทุนลดมาแล้วเหลือ หกจุดแปดแปด แต่ว่าราคาหุ้นเหลือ สามจุดห้า เหลือจะเชื่อลบ สี่สิบเก้า คือเรียกว่าถัวเจ็บเหมือนเดิมไม่ดีขึ้นเลยนะทุกคนนะก็ลองดูแล้วกันไม่ต้องเชื่อผมนะทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาตัวของ M ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดูป่ะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจาก สามสิบเอ็ด เหลืออยู่ ยี่สิบสอง หายไปเยอะมากเลยนะทุกคนถ้าเกิดใครที่ซื้อ สามสิบเอ็ด นี่แบบโอ้โหร้องอ่ะจริง ราคามาลงมาเยอะมากนะครับแต่ที่บอกไปว่าพอแบบ คือช่วงก่อนเนี้ยมันมันขึ้นมาเยอะมากเพราะเรื่องของการทำแบบ นี่แหละตัวของบุฟเฟ่ทำให้ร้านมันคือคักก็แหละคนก็รู้สึกว่าคนคาดหวังเยอะแล้วกันแล้วพองบมันแบบ ผิดหวังก็จะเป็นการถูกเทขายเป็นเรื่องธรรมดามากๆทุกคนนะอ่ะต่อมาตัวของ โอ อาร์ นะครับจาก สิบสามจุดเก้า เหลือ สิบสามจุดหนึ่ง ทุกคนนะฮะก็ไม่แปลกใจผมไม่ ผมไม่แปลกใจอยู่แหละนะฮะแต่กับ ผลประกอบการแบบนี้เนอะนะฮะต่อมาตัวของ โอ เอส พี หรือโอสถสภาทุกคนนะครับก็จาก สิบหกจุดหก เหลืออยู่ สิบห้าจุดหก ลงไปบาทนึงนะฮะก็ติดตามต่ออย่างใกล้ชิดแล้วกันนะฮะต่อมาตัวของ พี ที ปตทนะครับจาก สาม อ่า สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เหลืออยู่ สามสิบจุดห้า นะครับก็ลงมานิดหน่อยเล็กน้อยไม่เยอะมากนะครับต่อมาตัวของพีเทพนะครับลงมาเยอะเลยนะจาก สิบเอ็ดอ่าเรียกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหลือ หนึ่งร้อยห้า นะครับก็ลงมาเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะอ่ะต่อมาตัวของ เอส ซี บี กับ Tisco นะครับบอกเลยว่าขยับลงนิดนึงตามตลาดแต่ไม่เยอะเลยแทบไม่รู้สึกเลย นะฮะ ต่อมาตัวของ ยู ดี พี นะครับ ยู ดี พี เนี่ยเป็นหุ้นที่ รักษาฐานได้ดีมากนะคือเรียกว่าอยู่ประมาณเนี้ยมานานแล้วหลายเดือนแล้วนะฮะก็ยัง ยังประมาณนี้อยู่ยังไม่ได้ขึ้นเลยทุกคนนะฮะก็คงแกว่งประมาณช่วงนี้แหละก็ต้องรอดูว่าตัวของสัญญาณมันจะมาเมื่อไหร่นะฮะสุดท้ายตัวของ วากรุ๊ปนะครับจากเดิม สามจุดห้า ก็เหลือ สามจุดสาม นะก็มีการแกว่งขึ้นลงบ้างแต่โดยรวมผมมองว่าไม่เกินสามบาทราคาน่าสนใจอยู่โดยส่วนตัวนะทุกคนนะอ่ะ ภาพรวม Port ประมาณนี้นะดูกันต่อดีกว่าทุกคนนะฮะส่วนตัวนี้นะครับมันจะเป็นสัดส่วนที่ผมถืออยู่ทุกคนนะฮะก็อย่างที่แจ้งไปว่า ไอ ที ที ผมคือ เอ เอส นะคือเนื่องจากว่าตัวหุ้นเขาเนี่ยมันค่อนข้าง perform นะไม่ตัว Port มันดูแบบมันดูใหญ่นะฮะต่อมาตัวของ property นะครับจากเดือนยี่สิบสามหรือยี่สิบสองแล้วก็คือส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของราคาด้วยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวหุ้นไปด้วยนะครับ ต่อมาตัวของ commerce นะครับจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นมาที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะครับเพราะผมมีการซื้อตัวของ commerce ไปเพิ่มด้วยนะฮะอ่ะตามมาด้วยตัวของอ่า energy เนอะ energy นะครับมีการสับตำแหน่งกันอยู่นะครับด้านหลังเนอะก็จะมีเนี่ย paper จากแบงก์ finance ก็จะเป็น finance กับแบงก์นี่ก็คือสลับกันเพราะว่าตัวของราคาแบงก์ในปัจจุบันเนี้ยเองอะครับมัน มันขึ้นมาเยอะแล้วกัน นะฮะเทียบกับตัวของ เค ดี ซี นะครับอ่ะภาพรวม Port โดยรวมประมาณนี้นะก็อย่างที่ผมแจ้งไปทุกครั้งนะครับว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่จะเล่นหุ้นใหม่นะพยายามจัดไอ้หน้าจอเนี้ยหน้าต่างเนี้ยให้มัน balance ที่สุดนะคือไม่ใช่แบบอย่างผมนะคือเนี่ยเห็นปะมันหนักอยู่ที่สองฝั่งเองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เหลือก็คือแบบเนี่ยไปเฉลี่ยกันตั้งหลายกลุ่มเห็นปะแล้วก็ไปออกันอยู่ที่ Other ที่ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังอยู่เพียบเลยนะครับมาดูตัวรายหุ้นดีกว่าทุกคนนะฮะรายหุ้นก็ยังเหมือนเดิมทุกคนนะอันดับหนึ่ง Advance นะครับราคาเขาแบบแข็งมากนะฮะอ่ะต่อมาตัวของ Land House นะครับตัวของมีการปรับราคาลงมาแล้วกันเนื่องจากราคา pricing มันลดนะทำให้ตัวของ Market Cap มันก็ลดไปด้วยนะครับตามมาด้วยตัวของ Home Pro นะครับแต่ Home Pro ก็ราคาไม่ขึ้นนะครับแต่ผมซื้อเพิ่มนะดู <laughs> ซื้อเพิ่มจนมันขึ้นมาที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้จากห้าเนอะนะทุกคนนะก็ตามมาด้วย ยู ดี พี เค ดี ซี นะครับก็มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันเล็กน้อยนะคือจากเดิม ยู ดี พี อันดับสามก็กลายเป็น Home Pro อันดับสามแหละผมก็มีการเก็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามมาด้วยตัวของอ่า พี ที อี พี คอม เซเว่น แล้วก็ Tisco คือคล้ายๆเดิมจากเดือนก่อนแล้วกันแต่มีการสับตัวของ Home Pro ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอ่ะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นปันผลของผมในปีสองพันยี่สิบห้านี้เลยทุกคนนะครับเรียกว่าเก็บ history มาหมดเลยนะประวัติในการจ่ายของเขานะครับว่าจ่ายเท่าไหร่บ้างนะก็อันดับหนึ่งก็เป็น Land House เหมือนเดิมทุกคนนะ Land House สี่พันสามร้อย นะครับตัว Advance ที่ สามพันแปดร้อย แต่ว่าต้นทุนต่างกันมากนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้แบบ the best จริงๆ the best จริงๆทุกคนนะตามด้วยตัว ยู ดี พี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่าพี่เทพเก้าร้อยนะครับ Tisco เจ็ดเจ็ดห้านะครับ Home Pro ห้าจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ตัวของปตทสี่ร้อยสี่สิบเนาะแล้วก็ตามมาด้วยตัวของกรุงไทยทุกคนกรุงไทยนี้จากเดิมไม่เคยปันผลงวดสองนะครับปีนี้ปันผลงวดสองทุกคนนะก็เชื่อว่ามันเป็นข่าวแบบคือราคาหุ้นก็ขึ้นแรงนึกออกปะตัวเองก็มีข่าวดีอีกเรียกว่าแบบ ทะลุหลอดราคานะฮะอ่ะตามด้วยตัวของ เอ พี นะครับซึ่ง เอ พี เขามีการจ่ายแค่หนึ่งรอบต่อปีทุกคนนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันปีหน้าแล้วกันนะฮะตามด้วยตัวของ คอมเซเว่น คอมเซเว่น ก็จ่ายเหมือนกันนะทุกคนหนึ่งครั้งต่อปีเหมือนกันก็ต้องรอดูนะฮะตัวตัวของ Q House นะครับอันนี้ผมมีการออกไปแล้วทุกคนนะฮะก็คือตัวของราคาปันผลเนี่ยก็คงไม่ขึ้นแล้วแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บ history ไว้ให้นะครับแล้วก็ต่อมาตัวของโอสถสภานะครับอยู่ที่สองร้อยสิบบาทนะครับตามด้วย อาร์ เจ เอช นะครับอันนี้ก็ออกไปแล้วนะทุกคนนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทก็จะไม่เห็นแหละในงวดปีหน้านะฮะตัวของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองตัว เอ็ม หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ วา เก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัว วา จะมีการประกาศเพิ่มอีกนะนะครับเขามีการเจาะขึ้นมาแหละนะส่วนตัว target ของผมในปีนี้นะครับที่บอกไปว่าผมทะลุหลอดไปแล้วนะคือผมได้ตามที่ผมคาดหวังไปแล้วทุกคนนะตั้งไว้แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ก็เดี๋ยวปีหน้าจะลองดูว่าผมจะต้องปรับเป้าขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติปิดยอดนี้เลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ก็ทำอีก หนึ่งพันสามร้อย ก็เดี๋ยวเราดูว่ามันแบบอาจจะไม่แบบไม่ไม่สอดคล้องหรือเปล่านะฮะก็ปัจจุบันนี้ก็คือโอเคละใน target ปีนี้ผมคือปันผลผมทะลุหลอดไปแล้วพึงพอใจนะครับอ่ะช่วงตอบคำถามกันทุกคนนะฮะเรียกว่า ผมก็จะพยายามเลือกคำถามที่แบบน่าจะมีคนอยากรู้แล้วกันทุกคนกับพี่ดุสิตแล้วกันนะฮะก็ขอถามหน่อยครับเวลาเขาจ่ายปันผลต้องซื้อตัวไหนที่เขาจ่ายปันผลเข้าบัญชีครับตอนนี้ใช้แอปดามครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อยากได้ปันผลและนำเงินไปลงทุนต่อเหตุผล ที่อยากแบบนั้นก็คืออยากเห็นตัวอ่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเห็นเงิน เข้าบัญชีเพื่อเป็นกำลังใจครับถึงแม้จะน้อยแต่มันก็ช่วยผมในการทำไปครับจริงๆดีมากผมบอกนะว่าผมเชียร์นะครับสนับสนุนมากๆเลยนะครับคือเรียกว่าที่ผมมาทำ ช่องอันเนี้ยจริงๆทุกคนคือเหตุผลอันนี้นะคือผมอยากให้ทุกคนแบบว่าคนที่แบบถึงแม้มันจะเงินน้อยอ่ะเอาจริงๆทุกคนคือเงินน้อยทุกคนอาจจะมองว่ามันแบบ มันไม่ได้ impact อะไรหรอกเนอะว่าเงินแบบแค่พันสองพันนะมันจะแบบเปลี่ยนชีวิตเราหรอทุกคนจริงๆปะก็คือจริงๆ <laughs> มันต้องใช้เวลาคือถ้าเกิดยอดเงินเราน้อยใช่ไหมเราก็ต้องใช้เวลาเขาช่วยทุกคนคือทำให้เป็นวินัยอ่ะทำให้มันถี่แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นจากแบบศูนย์กลายเป็นพันสองพันสามพันคือมันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยจนวันนึงที่เราเห็นแบบ เงินมันเยอะเราจะรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยเราก็ทำได้นะจริงๆทุกคนอย่างที่ผมพูด ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าพอร์ตผมที่คุณเห็นเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนะผมก็เอา เงินเดือนที่ผมได้เนี่ยมามาแบบมาเจียดซื้อเอาอะที่ที่เป็นพอร์ตทุกวันเนี่ยผมเริ่มจากศูนย์บาทเหมือนกันทุกคนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะไม่ตอบคำถามเลยมัวแต่พูดเรื่องอื่นนะทุกคนก็ต้องซื้อตัวไหนปันผลเข้าบัญชีใช่ไหมก็คืออันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าโบรกแล้วกันทุกคนเรียกเป็นโบรกเกอร์เนี่ยก็ เราต้องให้ข้อมูลกับโบรกเกอร์ครับว่าเราต้องการรับปันผลเป็นแบบไหนก็คือเอาเงินสดเนี่ยเข้าบัญชีบัญชี cash balance ไหมก็คือหมายความว่าเป็นบัญชีที่เราผูกออมทรัพย์นี่แหละ ว่าผูกกับแบงก์ไหนไว้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการสั่งจ่ายเช็คมาให้เราก็คือก็คือนี่คือเขาจะส่งเช็คมาให้เราที่บ้านเนี่ยแหละว่าแบบให้เอาเงินไปเข้าเองนะครับซึ่งผมมองว่าจริงๆเนี่ยจ่ายเข้าบัญชีไปเลยมันง่ายกว่าทุกคนนะง่ายกว่าเช็คแล้วกันนอกจากบางคนที่อาจจะมองว่าแบบ เออรับเป็นเช็คแบบมันสะดวกกว่าในสมัยก่อนแบบนี้เนาะก็แล้วแต่ทุกคนแต่อย่างผมก็คือผมก็รับผ่านแบบ บัญชีโบรกนั่นแหละก็คือง่ายดีเห็นแล้วก็รู้แล้วนะครับก็ แนะนำประมาณว่า อ่าเราเลือกได้เลยครับยังไงมันคือได้เงินอยู่แล้วเนาะจะได้เงินไปแบบโอนเข้าบัญชีทันทีหรือจะไปรับเช็คก็ได้ได้หมดเลยมีให้เลือกนะครับติดต่อโบรกเกอร์ได้เลยนะคุณดุสิตนะ อ่ะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับขอบคุณ member มากคือเรามีสองคนแล้วทุกคน <laughs> มีสองคนแล้วนะก็พี่เกษมทองดีนอนะครับเรียกว่าอยู่กับมันอย่างยาวนานนะครับแล้วก็จะมีคุณนิ้งวาริสอ่าวาริสารา อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับกับ member สองท่านด้วยนะฮะก็ผมจะพยายามหาข้อมูลมันลงให้ละกันจะพยายามทำนะส่วนถ้าเกิดใครอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมอ่ะพิมพ์บอกผมให้หน่อยนะครับเพราะอย่างล่าสุดเนี่ยผมลงตัวของหุ้นอเมริกาไปใช่ไหมมีคนบอกว่าอยากเห็นต้นทุนอันนี้เดี๋ยวผมไป ผมไปแงะให้แล้วกันทุกคนผมจะไปแงะให้ว่าผมซื้อช่วงเวลาไหนบ้างเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ <laughs> เรียกว่าถ้าเกิดทำได้ผมทำให้เลยแต่ถ้าเกิดมันทำไม่ได้จริงก็ต้องขออภัยด้วยนะบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ผมไม่มีข้อมูลแล้วอาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยผมหาให้เต็มที่เพื่อจะให้ทุกคนรู้ว่ามันเออหน้าตาประมาณไหนเนี่ยแล้วก็กำไรแบบไหนบ้างนะครับอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะยังไงก็หวังว่าตัวของ ข้อมูลวันนี้เองมันจะเป็นประโยชน์ได้มากน้อยแล้วกันกับคนที่กำลังจะลงทุนนะทุกคนแล้วก็ก่อนจะไปขอขอขายของหน่อยแล้วกันนะทุกคนก็ <laughs> investingpro ทุกคนนะครับคืออันนี้ผมใช้งานเขาอยู่จริงๆนะผมทำการคุยกับ เอ ไอ เขาว่าบ่อยมากแล้วก็แอบดูตัวของราคา target กับ fair value บ่อยในตัวหุ้นที่ผมแบบสนใจหรือผมถืออยู่นะครับว่า ต้องยังไงต่อไปแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดบางตัวที่ผมจะต้องการ cut loss หรืออะไรพวกนี้ผมก็จะถามแบบคุยกับ เอ ไอ เขาเนี่ยแหละคือผมอยากเห็นตัวเลขที่เขาแบบวิเคราะห์ออกมาว่ามันแบบ มันเป็นยังไงนะเรื่องของแบบ ตัวของหนี้สินตัวของ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ อะไรพวกนี้คือแบบทำเป็นตารางที่ให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมผมชอบมากเลยนะนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถกรอก Code MONEY MHEE ก็ได้นะครับหรือกดลิงก์ข้างล่างก็ได้นะทุกคนนะก็ลดสิบอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับยังไงก็ผมมองว่ามันไม่แพงมากเกินไปอ่ะกับคนที่กำลังเริ่มศึกษานะหรืออาจจะมีเงินก้อนและและอยากลงทุนศึกษาดูคือผมมองว่าเรายอมจ่ายเงินไม่กี่บาทเลยเพื่อจะเอาเครื่องมือเนี้ยมาช่วยเราดีกว่าดีกว่าเราที่จะแบบไม่มีความรู้แล้วไปเทรดนะซึ่งมันน่ากลัวกว่าเยอะนะครับอ่ะ โอเคทุกคนบ่นยาวแล้วนะฮะวันนี้ก็คงประมาณนี้ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในเดือนหน้าแล้วกันทุกคนนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกริ่งเวลาลงคลิปจะได้สนใจไหมก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนแล้วเราเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ